สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกมยันเด Yanderella นะครับผมอ่าก็อันนี้คือเป็นเกมเก่าแล้วนะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาอัดเล่น สักหน่อยนะครับไม่ได้เล่นเกม อาร์ พี จี Maker มาแบบนานมากแล้วนะฮะอ่ะต้องมาดูกันว่าเรื่องเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะโอเค เดี๋ยวเริ่มเกมเลยนะครับผมอ่ะก็ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันจะเจอกับอะไรเว้ย เกมนี้ประกอบไปด้วยความรุนแรงโปรดใช้จักรยานในการเล่นนะครับผม เดี๋ยวไปเอาจักรยานก่อนนะครับเนี่ยในเกมนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นมาคล้ายคลึงกับเนื้อหา อ๋อ อะไรก็ตามที่ คล้ายกันนะครับก็ คือไม่จริงนะ ไม่ได้ reference มาจากที่ไหนนะจ๊ะ นะครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ กด ใช้เมาส์ใช้เมาส์ไม่ได้ลืมไปเกม อาร์ พี จี Maker นะครับ ผู้หญิงสาวสวยนามว่าซินเดอเรลล่านะครับและเธอนั้นสวยงามใจดีน่ารักน่าล่าเริงมากกว่าใครทั้งสิ้น แต่นั่นไม่ทำให้เธอรู้สึกดีเลย พวกพี่สาวใช้งานเธอหนักมากทุกๆวัน เธอไม่สามารถไปงานเลี้ยง ดังนั้นเธอจึงไม่ได้พบกับเจ้าชาย เธอได้แต่ทำความสะอาดต่อไป เจ้าหญิงแห่งเถ้าถ่าน อืม อืมเกี่ยวอะไรกับซินเดอเรลล่าเรื่องนี้อ๋อก็เลยก็เลยเป็น Yanderella เหรอ <laughs> นะครับอุ๊ยใครอะน่ารัก ฮินาตะ อ๋อชื่อฮินาตะใช่ไหมยาทาโร่คุงโอ้ยน่ารัก ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วนะ ผู้ใดนี่ ฉันรอเวลานี้มาตลอดเลยแหละ เฮ้ยนี่เราไม่ได้เจอนานแล้วเนาะอืม ฉันเป็นเจ้าสาวของเธอนะไอ้ยะ จริงเหรอ เออฉันเป็นเจ้าหญิงที่มีชะตาต้องเป็นเจ้าสาวของเธอ เกมจีบสาวเหรอวะ เออฉันหวังว่าเธอจะร่ายมนต์ใส่ฉันนะปิ้วปิ้ว ไอ้ยะ ละ อ่าไล่ไล่เล่นด้วยก็ได้ อืม โอ้มาเลยกึกกึย อืม แล้วไงต่อ อืม วันที่หนึ่ง อ่าอย่างว่ามีหลายวัน อ่าฮะ อ่าฮะ จุดจุดจุด อืม โล โล เร็วเข้า อย่าทาโร่ ตื่นแล้วเจ้าขี้เศร้าใครวะ หุย คนนี้ผมแดงน่ารัก โฮโนกะนะครับอะ ให้ตายสิในที่สุดก็ตื่นโอ้เหมือนจะมาคนละเวกันเลยนะลุ้นวาด หูยน่ารักผมสีเลือดหมูชมพูแดง เออนอนดิ้นใหญ่เลยนะฝันอะไรแปลกๆหรือไง อ่ะเอาเถอะ อ่าอย่างนายคงต้องฝันอะไรเสื่อมๆแน่ๆเลยฉันรู้นะ อะไรเสื่อมๆนะครับ มี เข้ามานอนผมได้ยังไง อ่าฮะเดี๋ยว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  นี่นายลืมไปแล้วเหรอฉันส่งอีเมลเรื่องนี้มาวันก่อนแล้วไง อืม ฮินาตะจะมาวันนี้อ่าฉันเลยว่าจะชวนพวกเราสองคนไปรอรับเธอที่สถานีกันดีกว่าน่ะ อ่ะฮินาตะ เออ พูดเป็นเล่นนี่นายลืมเกี่ยวกับฮินาตะไปแล้วเหรอคนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเชื่อเลยนายแย่ที่สุดเลยนะ อืม ฮินาตะคนที่ย้ายไปโตเกียวสมัยประถม อ่าแต่ก่อนเราสามคนเล่นด้วยกันตลอดอย่าบอกนะว่านายจำเธอไม่ได้เลยจริงๆน่ะ อืม จุน <laughs> จำได้แล้วจำได้แล้ว อ่าก็บอกอะไรแล้วเลยจำได้นะครับฮ่าฮ่าไม่มีทางเออไม่มีทางที่นายจะลืมเธอได้อยู่แล้วก็เมื่อก่อนเราสนิทกันมากไงนี่ อ่าจริงๆเลย ตั้งสติหน่อยได้ไหม ลุกขึ้นมาได้แล้วใกล้เวลานั้นแล้วนะ รีบๆเตรียมตัวเข้าสิ เราจะบ้านแล้วให้ไปที่ สถานีที่อยู่ทางทิศตะวันออกนะ อืม เอ้าเราไม่ไปพร้อมกันเหรอ อืม อ้าว ตื่นแล้ว นะครับโอเค What the heck กระต่ายกระตุย <laughs> กระตุยเสนอบริการจุดเซฟอ่าสำเร็จรูปส่งตรงทั่วทั้งประเทศจะ save เหรอครับ อ่า save save โอเค ทำไมทำไมต้อง save เกมก็ดูใสๆมีชุดมังงะเรื่องโปรดโปรดของผมอ่านแน่นอยู่ในชั้นหนังสือเลยแล้วก็มีนิตยสารลามกด้วยอ้าว อืม โอเค ในดิฉันมีเอ่อมีเกมใส่อยู่อย่างลวกๆลกไปหมดอ่าแต่ละเกมเป็นเกมที่คิดไม่ตกสักทีว่าจะขายทิ้งหรือเก็บไว้ แหม ชุดนักเรียนผมแขวนตรงนี้นะโรงเรียนน่าเหนื่อยหน่อยชะมัดไม่อยากไปเลย เล่นเกมเลยปะล่ะ อืม อ้าว อ้าว อินแดงไม่ได้ ข้างในถังขยะมีเพียงความว่างเปล่า นอนเลยแล้วกันนะ นอน เตียงนุ่มๆของผม โอเค <laughs> เฮ้ย โอ้โห บ้านมี มีห้องแยก ใคร มีใครอยู่ในนั้นไหม อ้าว ไม่มีเลย ใน อ่า หนึ่งในตุ๊กตาแสนรักของแม่ อันนี้ห้องแม่เหรอ เราอยู่ในร้อนเพิ่งเริ่มต้น เล่นให้น้ำใจเลย ลิ้นชักแต่ละชั้นของแม่ อ่า เป็นเหมือนกับหลุมดำ ไม่เปิดออกน่าจะดีกว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ ตู้เสื้อผ้าของแม่เหมือนกับหลุมดำ <laughs> ทำไม อ่า มีสมุดลับสาวน้อยเวทมนต์มิซาโตะตัน ลองอ่านดู อ่าน สาวน้อยเวทมนต์มิซาโตะตัน อ่า มิซาโตะตันแล้วกัน จะใช้เวทมนต์เหมียวกับกู้โลกเองเมียว เออ นี่เป็นภารกิจสำคัญเด็ดขาดเลยเมียว ไม่ได้ล้อเล่นอะไรทั้งนั้นเลยนะเมียว เออ <laughs> อะไรกันสายตาแบบนั้นน่ะหรือว่าจะยอมแมวไข่อยู่แล้วเมียวยอนนะ ถ้าว่าอย่างนั้นเราก็จะยอมเผยแพร่ร่างเหมียวให้ดูกรณีพิเศษสักครั้งละกัน ใช่เหมียวที่จริงเหมียวก็เป็นสาวน้อยมปลายทั่วไป เปลี่ยนไปด้วยท่านโมเอะโมเอะอย่างเงี้ยเหมียว กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้มีความหลงใหลในสาวน้อยเวทมนต์หรืออะไรแบบนั้นสักหน่อยนะเหมียว อ้าว สมุดบันทึกจบลงแค่นี้ สงสัยจะเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตของแม่ที่ตัวเองไม่อยากจะจำว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างนั้นเหรอ อืม ไปแล้วกัน โอเค อืม มีรายการของต้องซื้อนะครับ แปะอยู่ มีแปรงสีฟัน ยาสระผม น้ำยาปรับผ้านุ่ม เหล้า อืม ทำไมมัน <laughs> ทำไม ทำไมเกมมัน เกมมันบอกเราขนาดนี้ เรา เราควรจดไว้หน่อยไหม เผื่อแบบซื้อกลับมาให้แม่นะ เออ เราซื้อกลับมา เดี๋ยว ลิ้นชักปากกา นี่ผมเปิดลิ้นชักเลยเนี่ย จดเลย มีแปรงสีฟันหนึ่งนะครับ แปรงสีฟันนะครับ อ่า แชมพู อ่า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แล้วก็เหล้า มีเหล้าด้วยเหรอ โอ้โห แสดงว่าแม่เตรียม เตรียมเลยเนี่ย แหม ทั้งคืนแน่นอนยาวไปนะครับ เป็นรายการที่เปี่ยมด้วยกลิ่นอายของชีวิตประจำวันอย่างนั้นเหรอ อ่า จานชามสุดโปรดนะครับ มีลิ้นชักสมุดเงินฝากตาประทับและของสำคัญอีกหลายอย่าง โทรเลยได้ไหม โทรศัพท์ซื้อไม่ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน ตีซะ สองพัน เยนก็ประมาณ หกร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เล็กกระจิตริด <laughs> การน้ำชาข้างในไม่เหลือน้ำอยู่แล้ว แต่ยังมีใบชาอยู่ ถ้วยน้ำชาข้างในมี มอง เอ้ย มองดูดีอะไรนะ มีแมลงวันอยู่ด้วยหนึ่งตัว อ้าว เปิดทีวีเลยแล้วกันเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์สนุกกว่าเล่นต่อทีวี ใช่เหรอคอนโซลเกมคอนโซลแม่งสุดยอดมากเลยนะเว้ยถ้าในถังขยะมีเพียงแต่ความว่างเปล่าไปดีกว่าครับทะเลเท่าไหร่นะละ เออ โอ้นี่บ้านเราเราต้องไปสถานีรถไฟทางขวางั้นกูแวะซ้ายก่อนเลย อ่ะบ้านใครเข้าไม่ได้ บ้านของโฮโนกะเอ้าโฮโนกะบ้าน <laughs> บ้านอยู่ข้างกันอย่างนี้เลยเหรอ เออ นะครับดีดีดีเฮ้ยนี่มันที่ที่เดินเล่นโอเค เดินยากเลยสวนสาธารณะสงสารวัด สงสารวัด อ๋อไปไม่ได้แล้วครับโอเคไปทะเลเท่าไหร่พอละ อันนี้อะไร ร้านขายของเหรอ ผมไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่โรงแรมอ้าวนี่โรงแรมโอเคจำไว้ครับ อ่าอันนี้อะไร เราต้องไปรับโฮโนกะที่นี่เหรอ เฮ้ยรับใครวะ <laughs> ไม่ใช่เราต้องอ่าเรามากับโฮโนกะมารับมารับฮินาตะเออ แล้วแล้วกูชื่ออะไรวะ <laughs> พระเอกชื่ออะไรวะ นี่มันผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย อ่ะนี่ฉันเราก็จะอ่า จะมาอะไรเอาตอนนี้รีบไปเข้าห้องน้ำก่อนล่ะ อ่ารออยู่นี่นะเข้าใจไหมรีบกลับมา คือเราเข้าห้องน้ำว่างั้นเถอะปวดฉี่ อย่างนั้นเหรออันนี้ภาพจริงเอามาทำเป็น เอามาทำเป็นเส้นๆมาจุดจุดจุด อืม เฮ้ยฮินาตะ อุ้ย อะ ยาทาโร่คุง ยาทาโร่คุงใช่ไหม ใช่แล้วยาทาโร่คุงจริงๆด้วย ฉันเองฮินาตะยังจำฉันได้อยู่ไหม ที่ย้ายไปตอนเรียนประถมช่วงนั้นเราเล่นกับโฮโนกะจังตลอดเลย เฮ้ยตกใจเหรออุ้ยน่ารัก กลับมาแล้วจ้ะในที่สุดก็กลับมาที่เมืองนี้ ชวนให้คิดถึงวันเก่าๆจังเลยนะ อื้อหือ อุ๊ยตกใจ <laughs> ตกใจอะไรวะยาทาโร่คุง ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว ฉันรอเวลานี้มาตลอดเลยล่ะ เอ๊ะนี่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ เอ้า ฉันเป็นเจ้าสาวของเธอนะ เป็นเจ้าหญิงที่มีชะตา ต้องเป็นเจ้าสาวของเธอเหมือนตอนฝันเลยอะแสดงว่าไปตกลงอะไรกับฮินาตะไว้เหรอ แบบเหมือนตอนเด็กๆเล่นกันก็จะแบบเอาแหวนทำมาจากดอกหญ้าอะไรเงี้ยเออสวมให้อีกคนหนึ่งอุ้ย ขนลุก ฉันหวังว่าเธอจะร่ายมนต์ใส่ฉันนะ ไล่ดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่ยาทาโร่คุง อยากรู้ใช่ไหมว่าฮินาตะกลับมาที่ที่นี่ทำไม จะบอกให้นะ เป็นกรณีพิเศษเลย แต่ต้องเก็บไปไว้เป็นความลับ เข้าใจไหม ฮินาตะกลับมาที่นี่เพื่อพบกับเจ้าชายนะ อ้าว เดี๋ยวเด้อ What the hell นายคิดจะทำอะไรเนี่ย เจ้าบ้า อ้าว หมดมูดเลย ออกไปจากฮินาตะเดี๋ยวนี้นะ ไอ้โรคจิต อืม นั่น โดน โดนต่อยเลย ชกเข้าเต็มแก้มผมนะฮะ เออ อ้าว แล้วกัน ยาทาโร่คุง เป็นไรหรือเปล่า ต่อยเอามาเต็มที่เลย โฮโนกะจัง เชื่อความรุนแรงไม่ดีนะ อืม เออ ยาทาโร่ นายมันงี่เง่า อย่าให้มันมากนักนะ ถึงไม่ได้เจอกับฮินาตะมานานก็ไม่ต้องมาลามปามเลย เดี๋ยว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  เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เขาเข้ามาเอง ฮะ นายจะโยนความผิดให้นินาตะ นายนี่มันแย่ที่สุด เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย ก็เขาเข้ามาเอง นี่ อ่า โฮโนกะนะครับ ไม่เจอนานเลยนะ ฮินาตะ อยากเจอเธออีกครั้งมากๆเลยล่ะ ใช่เลยจ้า ฮินาตะก็อยากเจอเหมือนกัน ยังไง เกมนี้มันยังไงวะ มันแปลกๆแล้ว ให้เลือกใครสักคนเหรอ เรา เราจะเลือกได้ยังไงอ่ะ เลือก เลือก เลือกไม่ได้นะครับ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย นะครับ คิดถึงยาทาโร่คุง แล้วก็โฮโนกะจังด้วยนะครับ อืม ฉันดีใจนะ ที่ทั้งคู่ดูมีสุขภาพแข็งแรง แง่ละ ต่อย ต่อยเข้ามาขนาดนั้นยังไม่แข็งแรงได้ไง เธอเองก็ดูสบายดีนี่นะ ฉันเห็นแล้วโล่งใจมากเลยล่ะ อืม ก็ตอนนั้นพอรู้ว่าตัวเองต้องย้ายไปโตเกียว อ่า ฮินาตะร้องไห้ไม่หยุดเลยเนี่ยนะ แง่ละครับ นะ อ่า ที่จริงตอนนี้ต่อให้ไม่มีพวกฉันอยู่ด้วยก็ใช้ชีวิตสนุกสนานดีอะสิ อืม จ้ะ แต่สุดท้ายแล้วฉันชอบแบบนี้มากกว่านะ อืม ตอนนี้เราพวกเราอยู่เท่าไหร่กันแล้ววะ มอต้นหรือมอปลายวะ เมืองนี้ดีกว่าโตเกียวเยอะเลย งั้นเหรอ ดูจากทรงน่าจะมอปลายนะครับ เออ จากการใช้ภาษานะ น่าจะมอปลาย เอ๊ะพวกเราสามคนกลับมาอยู่ด้วยกัน ได้พูดคุยกันอีกครั้ง เหมือนฝันเลยล่ะ หุย แต่นี่ไม่ใช่ความฝันหรอกนะ เนาะ ยาทาโร่ อืม เออ ลองหยิบ ลองหยิกแก้มดูดิ <laughs> ถึงทำแบบนั้นก็พิสูจน์ได้ง่ายสุดๆจริงๆแฮะ อืม แน่นอนว่าต้องใช้แก้มนายนะ ยาทาโร่ อ้าว ฮะ นี่โฮโนกะจังยาทาโร่คุง คือว่าฮินาตะอยากจะให้พวกเราไปเที่ยวเล่นกันอะเหมือนก่อนหน้านี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ โอเคไปกันเถอะ เดี๋ยวไม่กลับบ้านกลับช่องก่อนเหรอ เอาเป็นที่ไหนดีนะ ฐานลับ เรามีฐานลับด้วยเหรอ ฐานลับ ยังอยู่อีกเหรอ อืม อ๋อ ยาทาโร่ นายยังไม่ได้ไปดูละสิ ตรงนั้นว่างเปล่าแล้วล่ะ อ้าว เหงาเลย ตอนนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ก็อย่างว่าแหละ กาลเวลานะครับ งั้นเหรอ อืม สักพักแล้วล่ะ ที่มันถูกรื้อไป ฉัน ฉัน ฉันอยากไปดูอยู่นะ ที่นั่นมีความทรงจำของพวกเราอยู่ตั้งมากมายเลยนี่นะ อืม ถึงมันจะไม่อยู่อีกแล้ว ก็ไม่เป็นไร ช่วยไม่ได้สินะ เอาเถอะ ถ้าฮินาตะบอกอยากไป อืม จ้ะ ขอบคุณนะ อืม ออกจากสถานีฐานลับอยู่ตรงไปทางตะวันตกนะ อ่า โอเค จัดไป อืม <laughs> เกมน่ารัก แต่ แต่เมื่อกี้ ทำไม อ่า คือ คือเกมนี้เหมือนจะน่ารักนะ นะครับ ก็ทุกคนดูดูไว้ก็ นะฮะ คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม <laughs> ผมขอ engage หน่อยนะฮะ กลับมาทำช่องจริงจังแล้วเนี่ย ภายในเครื่องขายของอัตโนมัตินี้มีเครื่องดื่มต่างๆให้เลือกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ รักปักหัวใจสตรอเบอรี่โอแคลร์ <laughs> ฮันนี่โอแลของผู้ต่ำซามเน่าเฟะ คาเฟ่โอแลแห่งความมืด อ๋อ มีโกโก้โอแลจากวันวันอันตรึงใจ <laughs> เหี้ยอะไร อ่า อ่ะ อันนี้เหมือน เหมือนกันนะครับ ป้ายของสถานีรถไฟ เมื่อก่อนสถานีมีแต่สนิมเขอะ แต่ อ่า เหมือนไม่นานมานี้มีการก่อสร้างใหม่นะครับ ฟื้นฟูอย่างหมดจด เมืองนี้เองก็ค่อยเปลี่ยนไปอย่างช้าๆนะครับ เราดื้อ ดื้อได้ไหม ไม่ได้วะ ฐานลับนี่ น่าจะอยู่ไอ้ตรงสวนสาธารณะปะ เอ่อ อ๋อ ออกฉากไปเลยนะครับ โอ้ มาแล้ว อ๋อ ฐานลับของพวกเรา เสียใจด้วยนะ มันเป็นเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้นะ เจ้าของที่โกรธมากเลย แล้วเขาสั่งรื้อถอน แล้วป้ายหลุมศพนี้คืออะไรหรอ ฉันทำไว้เล้งแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โฮโนกะจัง ผมบอกฉันไม่อยากจะลืมมันไปหรอกมั้ง แต่ว่าตามตรงฉันเองก็ไม่ได้แวะมาสักระยะแล้วเหอะ อืม อ้าว ฉันแน่ใจว่าฉันไม่ได้เอาดอกไม้มาวางไว้ที่นี่ งั้นใครทำ อย่าบอกนะว่านายเองอะ ยาทาโร่คุง ฮ่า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  แหมให้มันได้อย่างนี้สิ อ่าเอาเข้าจริงนายยังจำได้สินะ อ่าฉันนึกว่านายเลยเถิดเออนายเลิกคิดถึงมันไปแล้วซะอีก อืม หลังจากที่ฮินาตะย้ายบ้านไปนายก็ไม่เคยออกมาเล่นอีกเลย อืมไม่ยอมพูดกับฉันแถมไปย้อมผมเป็นสีทองอีก อ๋อเหรอ แล้วนายก็ยังไม่เชื่อฟังแม่ของนายทำตัวเป็นนักเลงซะเต็มขั้นอีก อ้าว โอ้มีเรื่องปัญหาครอบครัวเลยครับฮินาตะอย่างนั้นเองเหรอ ฉันขอโทษนะยาทาโร่คุงเพราะฉันผิดเอง อ่า อ่าไม่ใช่เดี๋ยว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 จะไปรักอะไรเดี๋ยวใจเย็นๆไม่ใช่หรอก เฮ้ขอบคุณนะยาทาโร่คุง อืม ที่นี่ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องเก่าๆได้เยอะเลยล่ะ จุดนี้เห็นวิวของทั้งเมืองได้ดีที่สุดด้วยนี่นะ พวกเราเล่นด้วยกันมากมายเลยเนาะ ใช่แล้ว นี่ถ้าที่คุยคุยกันมันนี่ อืมผมไม่แน่ใจอยู่ตัวละครเท่าไหร่วะเออตอนแรกนึกว่าม.ปลายแต่เหมือนจะไม่ใช่แล้วครับ พวกเราของนุ่นนี่มามากมายมาจากบ้านเพื่อสร้างฐานลับนี้ขึ้น อ่ามีที่โดนดุเป็นชุดกับการทำอะไรบ้าบิ่นด้วยเหอะโดนดุเป็นชุดกับทำอะไรบ้าบิ่นเหรอ แต่ปิดเทอมหน้าร้อนนั้นมันสนุกที่สุดเลยล่ะสำหรับฉันนะนะ มันสนุกมากจริงๆ ฮินาตะนะครับเออไม่ใช่แค่โฮโนกะนะอ่าโฮโนกะจังนะฮินาตะก็ด้วย เออ แล้วยาทาโร่คุงเองก็รู้สึกแบบเดียวเดียวกันแน่นอนแหมใจสื่อถึงกันหรือยังไงเนี่ย ใช่ไหมยาทาโร่คุง อืม อืม หอ ย้อนอดีตซะด้วยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน หลังจากที่เลิกเรียนพวกเราสามคนก็เดินกลับบ้านด้วยกัน เราทะเลถลายกันนิดหน่อยทุกครั้งก่อนที่จะกลับไปถึงบ้าน อ๋อแต่ก่อนผมสีดำธรรมดาบ้างเถอะโฮโนกะผู้เข้มแข็งอยู่กับฮิเนตะผู้นิ่มนวล พวกเราสร้างฐานลับและเล่นสนุกด้วยกัน เล่นด้วยกันจนพระอาทิตย์ตกดินทุกๆวัน เมื่อกลับถึงบ้านแม่ของผมก็จะเตรียมอาหารรอไว้อยู่แล้วนะครับ ทุกคืนผ่านไปเช่นนี้เป็นเช่นนั้นเสมอนะครับ หน้าร้อนที่ไม่อาจลืมเลือนได้ของพวกเรา แต่พอฮิเนตะย้ายโรงเรียนไปวันแห่งความสุขก็จบลง ถึงผมจะไปเล่นกับโฮโนกะ ก็เหมือนมีบางอย่างขาดหายไป ในที่สุดผมก็เลิกกลับบ้านพร้อมโฮโนกะ ไม่ได้เล่นกับเธอ มากเหมือนเดิม พูดกับเธอน้อยลงและน้อยลงเรื่อยๆ อืม แล้วผมก็ขังตัวเองไว้ในห้อง โฮโนกะและผมห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆ แม้มันจะสายเกินไปแต่มันยังทำให้ผมตระหนักได้ว่าสิ่งที่ผูกพวกเราไว้เข้าด้วยกันเนี่ยก็คือฮินาตะ และตอนนั้นฮินาตะก็ไปโตเกียวซะแล้ว อืม แปลกๆนะ นะครับ <laughs> เออ เหมือน ไม่รู้อะเล่นเล่นไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ พวกเราได้กลับมายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้ง มันทำให้ผมรู้สึกแปลกอยู่นิดๆ พวกเราดูแก่ลงนิดหน่อยแต่ แต่มันก็เหมือนกับว่าหน้าร้อนเมื่อตอนนั้นหวนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกแบบนั้นเลยล่ะ อืม นะครับ อ่ะ โอเค ก็พอสมควรแล้วนะ part นี้นะครับ เดี๋ยวขอตัด part ไว้ก่อนนะ นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูต่อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นแรงใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ ติดตามต่อ part สองใน Yanderella นะครับ